สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอมมี่ Poon Siemen กันในเกม Idora Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้ผมจะมาลุยหอคอยแอโร่ซีซั่นสามชั้นที่ สามสิบ นะ ชั้นสุดท้ายแล้ว ก็ลงมาหลายรอบพอควรนะ ยังไม่ผ่านเลย ก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เราจะถ่ายคลิปทุกรอบที่เราลงแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเล่นอีกรอบนึง ซึ่งชั้นนี้เนี่ย ให้จำแค่ว่ามันมีฮิวเด้งก็พอนะฮะ แล้วก็มีเงื่อนไขในการทำสามดาวก็คือ ผ่านด่านโดยไม่มีคนตายนะ แล้วก็มี สลับทีมสองครั้ง แล้วก็ใช้ เขาให้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ turn ในการผ่านด่านนะ ก็เอาง่ายๆ คุณต้องผ่านด่านภายใน ยี่สิบสี่ turn โดยที่ไม่ตาย แล้วก็ต้องสลับทีมไปด้วย ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะยากสำหรับผมนะ ก็ทีมของผมก็จะประมาณนี้นะ ก็คือจะมีมาโทอินะครับ มี มาโทอิ สองจุดห้า ปี มีสเตลล่าไอดอล มีเกลด้าฮาโลวีน มีโปโปน่าครบรอบเกมนะฮะ แล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งเนี่ย อ่า เอาไว้จากการ wave ที่สองนะ ก็จะเป็นเกลด้าในชุดว่ายน้ำ มีจีเซล มีวาเนสซ่า มีอนามารีที่ปรับสมดุลแล้วนะครับ ก็ มันจะเป็นด่านรวมบอสอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงแนะนำอะไรไม่ได้มากนะฮะ ก็คือเตรียมทีมที่ อันนี้ผมก็ดูไกด์จากญี่ปุ่นอีกทีนะ แล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อย สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือมาร์กกระต่ายตัวนี้ฮะ ไอ้มาร์กตัวเนี้ย จำเป็นต้องใช้นะ แล้วก็มี ไอ้ม้าตัวนี้ก็ต้องจำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่ามันลด damage ได้ ก็ เอาเป็นว่าเนี่ยต้องไปปั้นมานะ ผมก็ต้องไปปั้นเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ ก็ลองลุยกันเลย ภาวนาแค่อย่าให้มันตีโปโปน่าพอกับเกลด้า คุณจะตีมาทูอิหรือจะตีอะไรก็ช่างอ่ะ มันตีไปเลยสบายๆนะฮะ เพราะว่ามาทูอิกับสเตล่าเลือดมันเยอะ แต่ว่าตัวเกลด้าตัวโปโปน่าเลือดมันน้อยไงไม่ ยังไม่เจอตัวโปโปน่าอีกตัวไง ถ้าเจอโปโปน่าอีกตัวผมว่าเลือดมันจะเยอะกว่านี้ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่า turn แรกเนี่ยเราจะทำการ buff ก่อน ส่วนรายละเอียดของบอสเนี่ยมันก็เหมือนทุกเหมือนชั้นที่มีบอส loser นั่นแหละ เหมือนกันเลย ก็คือเราต้องจำเป็นต้องทำลายเกาะให้ได้ก่อนสี่ชั้นใช่ไหม แล้วก็ พอเกาะหายปุ๊บไอ้ลดความเสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหาย turn แรกให้เรา buff ทุกตัวไปเลย แล้วก็ล็อกเป้า loser ไว้นะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ภาวนา อย่าให้มันตีเกลด้ากับโปโปน่าพอ โอเค อ๋อมันยังอุตส่าห์ตีเนาะ โอ้โดนอีก อ๋อเวรเลย ไม่เป็นไรไอ้เรื่องเลือดอะเดี๋ยวมันรีได้มันมันเรามีตัวฮิวทั้งสองตัว ก็ turn ที่สองเนี่ยให้กด skill ที่สองทุกตัวเลยให้กด skill ที่สองทุกตัว แล้วก็ต้องภาวนาถ้าไม่ตายของลูเซอร์ให้ไปโดนสเตล่าหรือมาทุอีก็ได้อย่ามาโดนเกลด้าอย่ามาโดนโปโปน่า โอเค วิธีนี้ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงแต่ว่า มันก็โอเคนะ ต่อไปเนี่ยให้เราใช้ถ้าไม่ตายสามตัวเลย แล้วก็มาทุอิ สองจุดห้า ปีตีธรรมดาไป มาทุอิ สองจุดห้า ปีเนี่ยมันเป็นตัวละครที่โจมตีสุ่มสองเป้าหมายเพราะฉะนั้นมันโดนสองตัวแน่นอนอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ได้ฟื้นเลือดนิดนึงอะนะ อย่างน้อยอะนะ โอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะฮิวด้วยมาทุอิ เราก็จะฮิวด้วยมาทุอินะแล้วก็จะให้โปโปน่าใช้ skill สองไป ไม่รู้ฮิวได้แรงไหมแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ฮิวเนาะ ใช่ไหมยังไม่ยังมันดีกว่าไม่ได้ฮิวอ่ะ เออ มันก็ดีกว่าไม่ได้ฮิวไงแล้ว ไอตัวละครที่เราเป็นห่วงสุดคือเกลด้ากับโปโปน่าเท่านั้นเอง ที่เหลือเนี่ยคือมันยังไงก็ได้ใช้อ่ะ โอ้โหจีแต่เกลได้แล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้อันนี้ไปแล้วก็ต้านพิษไว้ด้วย ไม่รู้จะได้ buff ไหมไม่ได้ buff ก็ไม่เป็นไร โอเคไม่ได้ buff เอาไว้ turn หน้าก็ได้ turn นี้เนี่ยมันจะเป็น wave ของโทโทนโตะกับจี้เหลนไฟ เอ่อบอสที่เราแบบเจ้ากรรมนายเวรมากๆคือบอสตัวนี้เนี่ยผมเห็นที่ญี่ปุ่นเขาใช้ถ้าไม่ตายแค่สองตัวเองนะ ซึ่งผมไม่เสี่ยงดีกว่าผมจะใช้ถ้าไม่ตายสามตัวไปเลย แล้วก็ต้องมาลุ้นโทโทนัตโตะว่าจะตีตัวไหนถ้าตีโดนธาตุน้ำอะแต้มธาตุมันจะสูงขึ้นไง ถ้าตีโดนสามตัวที่เหลือก็ไม่เป็นไรก็โอเคอยู่ นี้เราก็มาลุ้นกัน คืออย่างน้อยฮิวของสเตล่าไอดอลที่เป็นถ้าไม่ตายมันยังฮิวแรงหน่อยนึงอะอย่างน้อยก็ยังพอเพิ่มเลือดได้ เออเพิ่มเลือดมาห้าพันก็ยังโอเคอะ เรียบร้อยอ่ะ ตีโดนสเตล่าดีมาก turn นี้เราจะทำเราจำเป็นต้องโจมตีด้วย skill ไปก่อนนะ ก็ถึงแม้จะโจมตีไม่โดนแต่เราจะเพิ่มระยะเวลา buff แล้วก็กางพิษไว้ แล้วก็ตีธรรมดาไป อ้ออย่าลืมให้โปโปน่าใช้ skill ที่หนึ่งนะ
盛り上がってますか？
แล้วเราก็มาลุ้นว่าไอตัวโทโทนัตตัวมันจะโจมตีใส่เอ่อ ตัวอื่นไหมที่ไม่ใช่โปโปน่าก็พอ ต้องภาวนาว่าไม่ใช่โปโปน่า ไม่งั้นเริ่มไม่พอแน่ๆ
イドラチャンネルアニバーサリー。そう痛いでしょ。イドラチャンネルアニバーサリー。
โอเค very good แล้วก็ ทำการสลับทีมนะครับ สลับทีมไปเลย เพราะว่าเราใช้พลังของม้าดำ มันจะทำให้ทำให้ตายมันเบาลงนะ ก็มีลดเกราะให้ด้วยก็ถือว่าโอเค โอ้โอเค คืนนี้เราจะทำการ อ่า buff ก็ให้อนามารีเต้นไป อนามารีที่ปรับสมดุลแล้วอ่ะดีมากเลยนะ เพราะว่าเพิ่มแต้มธาตุเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีอีกสิบห้าคือยังไงก็แรงแน่ๆ แล้วก็ผมจะใช้วาเนสซ่าด้วยแล้วกัน แล้วก็ จริงๆ ถ้าใครมีเมลวี่ อี เอ็กซ์ เนี่ย เอามาใช้แทนก็ได้นะ แล้วก็มี อ่ะ เราจะใช้เกลด้าในชุดว่ายน้ำใช้ถ้าไม่ตายไปเลย turn เนี้ย เพราะว่าถ้าไม่ใช้ turn เนี้ย มันจะโจมตีไม่เบิ้ลแน่ๆ เราก็ต้องรีบใช้ แล้วก็ภาวนาให้ไอตัวโทนโทนนัตโตะอย่าไปตีอนามารีก็พอ แค่นั้นก็พอแล้ว โอเค ตีวาเนสซ่า ใน turn นี้เนี่ย เราจะทำการสลับทีมนะ เพื่อที่จะ ไอตรงเนี้ยผมเสียดาย ผมไม่มีซิมโบ ลูกพี่ว่ายน้ำไง ถ้ามีลูกพี่ว่ายน้ำเนี่ย มันจะได้เกรดเต็มพอดี อันนี้ต้องมาลุ้นว่าตัวที่โจมตีเนี่ย จะเป็นธาตุลมกี่ตัว ถ้าธาตุลมสองตัวก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็นั่นแหละ ก็ต้องมาลุ้นอีก ไม่ใช่ เออ ยังพอโอเคหน่อยนึง ก็ต่อไปเนี่ย เราจะใช้ถ้าไม่ตาย แล้วก็ถ้าไม่ตาย แล้วก็ถ้าไม่ตาย <laughs> มีแค่นั้นเลยจริงๆ แล้วก็ให้ไอตัว เออ ให้นี่มันตีธรรมดาไป ทีนี้เราต้องมาลุ้นว่า เราจะได้ถ้าไม่ตายอีกไหม
イドラチャンネルアニバーサリー。
โอ้ยอย่าค้าง
イドラチャンネルアニバーサリー。
โอเค เราได้ไม่ไม่ตายพอดี คืนนี้เราเราจบแล้ว เราจบกับมันสักที <laughs> ในที่สุดก็จบกับมันสักที ก็ต้องมาลุ้นกันนะ ว่าเราจะจบได้ใน turn นี้ไหม มา
イドラチャンネルアニバーサリー。このステージは私が守る。イドラチャンネルアニバーサリー。イドラチャンネルアニバーサリー。
โอเค ไม่จบ แต่เราก็ยังพอไหวอยู่
聞いて。
เรายังพอไหวอยู่ ก็ต้องมาลุ้นกันอีก
闇を払え。イドラチャンネルアニバーサリー。
อีกนิดนึง
イドラチャンネルアニバー
โอ้ ผ่านสักที
みんな大丈夫？
ในที่สุดก็ผ่านสามสิบชั้นสักที โอ้ย เอาจริงๆมันไม่เป็นอย่างนี้เสมอไปนะ บอกไว้ก่อน ก็ลองจัดทีมตามผมดู แล้วก็ลองกะเอาว่า เฮ้ย ตานี้มันต้องทำยังไงวะ แล้ว แล้วกันนะ คือผมเนี่ยอธิบายไม่ได้จริงๆไงชั้นเนี่ย ชั้นนี้มันรวมบอสเกินไปอ่ะ ก็เราผ่านสามสิบชั้นแล้วนะ ก็บอกได้เลยว่าโคตรยากจริงๆ ยากกว่าไอ้สองซีซั่นที่ผ่านมา คือสองซีซั่นที่แล้วเนี่ย ผมยอมรับว่าทีมผมยังไม่พร้อมนะ ครั้งนี้ก็ไม่ได้พร้อมเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมขาดตัวละครที่จำเป็นต้องมีเยอะมาก เยอะสุดๆ โอเค เราได้เพชรทั้งหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราขาดอีกห้าร้อยเพชร ห้าร้อยเพชรฉันจะไปหาจากไหนแล้ว ก็ ก็จะมีอันนี้จากในเรื่องห้าสิบใช่ไหม แล้วก็มี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพชรผมครบเมื่อไหร่เนี่ย เราจะไปทำการสุ่มตู้ไอรีนในคลิปหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ